ขอบคุณฮะนะฮะ รักแท้เหนือกาลเวลาอ๋อไม่เป็นไรครับเหงื่อไม่ออกฮะนะ ก็นะครับเพลง รักแท้เหนือกาลเวลานะฮะก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากเนาะนะครับเป็นเพลงที่บอกว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับทุกคนก็ยังมีความรักให้กับ คนตัวน้อยๆอย่าง Ritz อยู่ นะฮะ น่ารักเนาะนะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักสองอึกนะฮะ ยังไม่กินเลย สดชื่น ชื่นใจ ใครทำแป้งหกแถวนี้ฮะ ไม่ใช่นะอ๋อไอซ์นะครับน้ำแข็งสโมกนะ ฮะ ก็นะฮะจ๋าขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ย มันยืดได้ ขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยครับเมื่อกี้เป็นเพลง รักแท้เหนือกาลเวลานะครับคราวนี้ อีกหนึ่งเพลงที่เตรียมมาในวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะฮะ เพลงนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็นเพิ่มความเป็นร็อกเข้าไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรู้แล้วแหละว่าเพลงอะไร ไม่รู้ ก็เลือกมาวันนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนร้องตามได้แน่นอนเพราะเพลงนี้เขาดังนะฮะแล้วก็เพลงนี้เนี่ยนะฮะร้องค่อนข้างยากอยู่นะฮะช่วย Ritz ร้องด้วยนะได้ไหมฮะเพลงนี้ ยังไม่บอกว่าชื่อเพลงอะไรแต่ว่าคิดว่าทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับฮะอ่ะคิดว่าทุกคนคงจะร้องตามกันได้นะครับอยากให้ช่วยร้องดังๆนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เพิ่งเอามาร้องครั้งแรกนะครับพบกับเพลงนี้ฮะนาทีที่ไม่มีฉันครับ